เสนาธิการทหารประธานอนุกรรมการนะคะประสานงานการจัดการปัญหาแรงงานต่างด้าวเดินทางไปเยี่ยมศูนย์ประสานการรับแรงงานกัมพูชากลับเข้าทำงานณจังหวัดจันทบุรีค่ะ บ่ายวันนี้ที่ด่านการค้าชายแดนบ้านแหลมอำเภอโป่งน้ำร้อนจังหวัดจันทบุรีพลเอกสิริชัยดิษฐกุลเสนาธิการทหารประธานอนุกรรมการประสานการจัดงานปัญหาแรงงานต่างด้าวเดินทางตรวจเยี่ยมการจัดตั้งศูนย์ประสานงานรับแรงงานกัมพูชากลับเข้าทำงานเป็นมาตรการชั่วคราวในการแก้ไขปัญหาแรงงานกัมพูชาระยะเฉพาะหน้า โดยวันนี้เป็นวันแรกในการเริ่มดำเนินการของศูนย์ประสานรับแรงงานกัมพูชาซึ่งเปิดดำเนินการในพื้นที่ 4 จังหวัดคือจันทบุรี สระแก้ว ตราด และสุรินทร์ โดยในบรรยากาศของวันนี้มีผู้ประกอบการเดินทางมาติดต่อขึ้นทะเบียนรับแรงงานเข้าทำงานตามขั้นตอนการรับแรงงานของสำนักงานแรงงานจังหวัดจันทบุรีเป็นจำนวนมาก โดยเฉพาะในพื้นที่ด่านการค้าชายแดนบ้านแหลมถือเป็นจุดสำคัญของการนัดพบแรงงานกับนายจ้างเป็นอย่างดี ซึ่งถือเป็นโอกาสดีสำหรับนายจ้างที่ต้องการแรงงานกัมพูชาจากการสังเกตการณ์ในวันนี้ยังไม่พบปัญหาในระบบการทำงานแต่อย่างใด ซึ่งการรับรายงานและแรงงานกัมพูชาในครั้งนี้เป็นการแก้ไขปัญหาในระดับหนึ่งสามารถที่จะทำงานได้ภายในระยะเวลา 60 วัน และแรงงานกัมพูชาต้องไปดำเนินการในด้านหนังสือเดินทางที่ทางรัฐบาลกัมพูชาเปิดโอกาสให้ไปทำหนังสือเดินทางในราคา 4 ดอลลาร์ต่อไป
แล้วก็ทางสำหรับวันนี้นะก็ได้รับความร่วมมือจากทุกฝ่ายเป็นอย่างดีนะครับทั้งฝ่ายของกระทรวงมหาดไทยท่านนายอำเภอท่านผู้ว่านะครับแล้วก็ของกระทรวงแรงงานนะครับวันนี้ก็ได้มาทำงานร่วมกันที่จุดนี้นะครับซึ่งต่อไปนั้น การพัฒนาการของการทำงานต่อไปก็คือการจัดระเบียบให้เรียบร้อยนะครับ พอได้ช่วงระยะเวลาหนึ่งนั้นพวกนายจ้างซึ่งจะต้องตอนนี้จะต้องมีส่วนเข้ามารับผิดชอบกับลูกจ้างของตัวเองนั้นก็จะต้องนำ ลูกจ้างของตัวเองนั้นไปทำ ทะเบียนที่ศูนย์ บริการจดทะเบียน อีกครั้งหนึ่งนะครับเพื่อทำให้มันถูกต้องตามกฎหมายนะครับซึ่งเท่าที่ผ่านมาวันนี้ทั้งในส่วนของที่จังหวัดสระแก้วเองแล้วก็ในส่วนของที่โป่งน้ำร้อนที่นี่ก็ ทุกอย่างก็ดำเนินไปความเรียบร้อยนะครับครับ อีกประการหนึ่งก็คือว่าเราได้รับความร่วมมือจากทางฝ่ายทาง กัมพูชาเป็นอย่างดีด้วยนะครับเราได้มีการพูดคุยกัน ถึงเรื่องของวิธีการปฏิบัติเพื่อให้ทั้งสองฝ่ายนั้นได้ มี จุดประสานงาน ที่คุยกันเพื่อให้งานทั้งด้านฝั่งกัมพูชาแล้วก็ทางฝั่งไทยนั้นดำเนินไปด้วยมีการประสานสอดคล้องนะครับ